นี้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับทันที สี่สิบ ประโยชน์ วันนี้เข้าสู่เดือนใหม่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับความช่วยเหลือรอบใหม่ ทันที สี่สิบ ประโยชน์จากทั้งหมด เจ็ดสิบ ประโยชน์ในเดือนกันยายน สองห้าหกสาม สำหรับ สี่สิบ ประโยชน์ดังกล่าวจะมีอะไรบ้างไปเช็คเลยครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม หนึ่ง ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ บขส มก และรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมครับ ค่ารถโดยสารบขส รถทัวร์รถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋ว โดยสารบขส ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟ สอง วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรในร้านธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับวงเงิน สามร้อย บาทต่อเดือนต่อคน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับวงเงินช่วยเหลือ สองร้อย บาทต่อเดือนต่อคนครับ สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี ก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อเดือนต่อ ต่อคนต่อ สาม เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ สี่ ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน สามารถใช้ได้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการโดยได้รับสิทธิเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่หรือแผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ กลางเดือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับอีก สาม สิทธิประโยชน์นอกจาก สี่ สิทธิประโยชน์ดังกล่าวแล้ว ในเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ผู้ถือบัตรยังจะได้รับความช่วยเหลืออีก สาม รายการในช่วงกลางเดือน หนึ่ง คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม โดยรัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ ของบัตรคนจนซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านค้า อื่นๆที่ร่วมโครงการได้แต่ยอดเงินคืนสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือนเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาทได้แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท ได้แวตเข้าบัตร ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน ห้าพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร สองร้อยห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตร ห้าร้อย บาทครับ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม หก ค่าน้ำประปาฟรี หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลย เจ็ด ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กับ เข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม และสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลยครับ ปลายปีนี้เปิดลงทะเบียนบัตรรอบใหม่ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค และโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า สสค มีความพร้อมจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ แต่ที่ผ่านมาต้องเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อนเพราะสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า แต่หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงในเร็วนี้ ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ภายไตรมาสที่สี่ หรือระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองห้าหกสาม อย่างแน่นอน ด้านผู้ถือบัตรเดิมจะได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานจากบัตรอย่างต่อเนื่องเช่นค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าซื้อก๊าซหุงต้ม โดยกระทรวงการคลังได้ของบประมาณในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว เบื้องต้นคาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนี้ในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า ล้านบาท โดยแต่ละปีที่ผ่านมาสสคจะได้รับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนจะพิจารณาเพิ่มเติมสวัสดิการใดหรือไม่ สสคขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าว The Bangkok Insight ครับ